ไหนเดินมาเป็นไงบ้างอ่าหาอย่างเดียวแต่เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยมาเดินไปดูกับเพื่อนเพื่อนกำลังเลิกใช่ไหมขบวนเดี๋ยวรอเนาะไม่ทำไรอ่ะไหนอยังไงเนาะเห็นน้องไห็นน้องยังเหนน้องยังไปว่าเดินรอเนาะนี่นี่อูขบวนเพื่อนนี่ อันเดอร์เด <bosses> <N> ีต <gamma enders> ิสเงียบาบี้นองมาแล้วมาแล้วมาแล้วอากระเทยไปรับคัมเมกแล้วนะคะอัีื่อนี่ยอาเ้บอมแดีค่ะวคบอมบีบอเอไหมเดินไปนยอะมาสุดยอด ไ้เลยแม่ไปขอพี่ข้างหลังให้ลูกโป่งลูกโป่งสีชมพูนะแม่ขอพี่ที่ขขงมีสองลูกแ่ะแม่เห็นอเทนได้ลูกโป่งมาด้วยเทนไปเดินเงี้ยแล้วเป็นไงบ้างกเป็นไงบ้างสนุกส้หรองหากออามาถ่ายรูปรวมกันมาถ่ายรูปรวมกัน อเอาโป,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 ปองปิวเกลือไปแล้วสะไป้ให้ลูกโป่งอา่านี่ไปไปมีเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนใส่เป็นชุดปลาฉลามนะไปเพื่อนชุดปลาฉลามเป็นกล่อง เป็นชุดกับเป็นกล่องไงแอนดคอมิกไม่หาแล้วคอมิกจะไม่ฮาร์ดโปกอันเนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับปตัตบ,บารก็เหมือนเมล็ดเดอยใช่ของแต่งโโตัวเหมือนกันหมดเลยนั่นก็มีเหมือนกันหมดเลยเ พี่เป <ici> ิดได้เหรอน้องถามมาแม่ถ่ายแม่ถ่ายรูปกันเอาไปยื้อจี้กับยายลูกแต่แม่ไปยื้อที่ไหนแม่แฟนแต่งงนกันนะนู่นใช่เต็มเลยเขาอีกเป็นตุ๊กตาเหมือนกัน

เ,เพื่อนๆอนเป็นไงสนุกไหมกร้อปดปงด้วยสยืงยีบอกเมื่อย